ป้างคอมสารคดี สร้างสรรค์สิ่งที่ดีเพื่อทุกสรรพสิ่ง สารคดีนกเมืองไทย ตราบใดที่เรายังเห็นนกใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข นั่นหมายถึงว่าเรายังมีทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่อุดมสมบูรณ์ที่จะส่งผลให้มนุษย์สามารถใช้ชีวิตบนโลกใบนี้ได้อย่างมีความสุขเช่นกันแหล่งกระจายพันธุ์ของนกในประเทศไทย พบการกระจายพันธุ์ทั่วทุกภูมิภาค แต่ละภูมิภาคอาจมีชนิดนกที่บ่งบอกลักษณะของระบบนิเวศในพื้นที่นั้นๆ และอาจมีชนิดนกที่พบได้เฉพาะถิ่นที่อยู่อาศัยนั้นๆ ซึ่งเกี่ยวข้องกับความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติ แหล่งอาหาร น้ำจืด น้ำเค็ม ป่าดิบ ป่าเบญจพรรณ เส้นศูนย์สูตรความสูงจากระดับน้ำทะเลเป็นต้น ในประเทศไทยพบนกอาศัยอยู่ไม่ต่ำกว่า 1,050 ชนิด ซึ่งนับว่ามีความหลากหลายสูงมากที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเลยนะครับ ทั้งนี้เนื่องจากประเทศไทยของเรานั้นตั้งอยู่ทางชายฝั่งตอนกลางของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ กึ่งกลางของคาบสมุทรอินโดจีนมีพิกัดภูมิศาสตร์อยู่ระหว่างละติจูด 5 องศา 37 ลิบดาเหนือ ถึง 20 องศา 27 ลิบดาเหนือ ระหว่างลองติจูด 97 องศา 22 ลิบดาตะวันออก 105 องศา 37 ลิบดาตะวันออก มีพื้นที่รวมประมาณ 513,115 ตารางกิโลเมตร ความยาวของประเทศเหนือจรดใต้ยาว 1,620 กิโลเมตร ความกว้างสุดตามแนวตะวันออกถึงตะวันตก 750 กิโลเมตร ลักษณะโครงสร้างทางภูมิศาสตร์ของประเทศไทย แบ่งออกได้เป็น 6 ภูมิภาค ซึ่งแต่ละภูมิภาคมีโครงสร้างทางธรณีวิทยา ภูมิภาค และสภาพลุ่มน้ำที่แตกต่างกัน ส่งผลให้เกิดสภาพธรรมชาติอันเหมาะสมต่อการใช้เป็นแหล่งอาศัย แหล่งหากิน ที่หลบซ่อนตัว และที่สร้างรังวางไข่ของนกแตกต่างกันไปด้วย ถิ่นอาศัยของนกในธรรมชาติของประเทศไทย นกแต่ละชนิดมีความสามารถในการปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมในถิ่นต่างๆได้แตกต่างกัน เราจึงสามารถพบนกได้ทุกแห่งในถิ่นอาศัยอันหลากหลาย ตามห้วยหนองคลองบึง เช่น นกเป็ดแดง นกอีโก้ง ตามทุ่งหญ้าเช่นนกเด้าดินทุ่งเล็ก จาบฝนปีกแดง ตามหาดเลนเช่น นกหัวโตเล็กขาเหลือง นกทะเลขาเขียวธรรมดา แม้กระทั่งในเมืองก็มีนกอยู่อาศัยเช่นกัน เช่นนกพิราบ นกกระจอกบ้าน พื้นที่ป่าไม้ประเภทต่างๆ เป็นพื้นที่ที่มีนกอยู่อาศัยเป็นจำนวนมากมายหลากหลายชนิด ป่าละเมาะ สวนผลไม้ และสวนสาธารณะ สามารถพบนกประเภทต่างๆได้เช่น นกตีทอง นกสีชมพูสวน เป็นต้น ตามทุ่งหญ้าและพื้นที่เกษตรกรรม มีนกที่สามารถปรับตัวเพื่อเข้าไปอยู่อาศัยได้ แต่ก็มีบางชนิดที่สูญพันธุ์ หรือมีความเสี่ยงใกล้สูญพันธุ์เช่นกัน เนื่องจากการถูกล่าทำอาหาร ถูกกำจัดเนื่องจากอาจก่อกวนพืชไร่พืชสวนของเกษตรกร หรือบางส่วนก็อาจได้รับผลกระทบจากพิษภัยของสารเคมีจากการทำการเกษตร เช่น นกคุ้มอกลาย ซึ่งยังไม่เคยถ่ายภาพมันได้เลยสักครั้ง นกกระจิบธรรมดา นกกระจิบหญ้าสีเรียบ ซึ่งยังสามารถพบเห็นได้ทั่วไปตามพื้นที่เกษตรกรรมหรือตามทุ่งหญ้า ป่าเต็งรังมีลักษณะป่าโปร่ง และมีความหลากหลายของพันไม้น้อย จึงพบนกอาศัยอยู่น้อยกว่าป่าไม้ประเภทอื่นๆ สามารถพบนกหัวขวาน ซึ่งเป็นนกเด่นๆ นกหัวขวานสี่นิ้วหลังทอง นอกจากนี้ก็มีนกขุนแผนที่สามารถพบเห็นได้เช่นกัน ป่าเบญจพรรณมีความสำคัญต่อนกและสัตว์ป่ามาก เพราะเป็นป่าผลัดใบที่มีความหลากหลายของพันธุ์พืชมาก มีไม้ต้นใหญ่และไม้พุ่มหนากว่าป่าเต็งรัง แต่ไม่รกทึบอย่างป่าดงดิบ ต้นไม้ที่มีความหลากหลายสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนออกดอกออกผลตลอดทั้งปี ทำให้นกและสัตว์ป่า มีอาหารให้กินได้ตลอดทั้งปี เช่น ไก่ฟ้าพญาลอ นกโพรดกต่างๆ นกเขียวก้านตองหน้าผากสีทอง นกเขียวก้านตองปีกสีฟ้าเป็นต้น ป่าดงดิบเป็นป่าไม้ไม่ผลัดใบ รกทึบ มีพันไม้เบียดเสียดกันอย่างแน่นหนา เต็มไปด้วยความชุ่มชื้นและอุดมสมบูรณ์ ป่าดงดิบจึงมีความหลากหลายของนกมาก โดยมีนกเงือก ที่เปรียบเสมือนสัญลักษณ์ของป่าดงดิบ นกที่พบในป่าดงดิบเช่น นกแก๊ก ปลอดเหลืองหัวจุก จาบคาเคราน้ำเงินเป็นต้น ถิ่นอาศัยของนกในประเทศไทยยังสามารถจำแนกได้อีกเช่น ป่าดิบเขา ป่าสนเขา ป่าพลุ ป่าชายเลน หาดเลน เกาะนอกชายฝั่ง เขาหินปูน แต่ข้อมูลภาพถ่ายนกยังมีไม่ครบถ้วนสมบูรณ์ ซึ่งจะได้รวบรวมนำเสนอให้ท่านได้รับชมในตอนต่อไปนะครับ คนไทยเรามีชีวิตที่ผูกพันกับนกมาอย่างยาวนาน ทั้งปัจจัยการดำรงชีวิตเช่น นำมาทำอาหาร นำมาเลี้ยง แต่ในปัจจุบันธรรมชาติถูกทำลายอย่างมากในทุกมิติ ทั้งสารเคมี มลพิษ ฝุ่นควัน ปรากฏการณ์โลกร้อน ไฟป่า การใช้ทรัพยากรธรรมชาติที่สิ้นเปลือง ถึงเวลาแล้วที่มนุษย์เราควรหันมาใส่ใจสิ่งแวดล้อม รักษาป่า รักษาระบบนิเวศ เพื่อให้นกและทุกสรรพชีวิตได้ใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข และนั่นก็หมายถึงว่าเรายังมีทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ที่อุดมสมบูรณ์ที่จะส่งผลให้มนุษย์สามารถใช้ชีวิตบนโลกใบนี้ได้อย่างมีความสุขเช่นกัน ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีมีความสุข ปราศจากทุกโศกโรคภัย เจริญด้วยศีล สมาธิ ปัญญา เบิกบานทุกย่างก้าว มีสติทุกลมหายใจ ป้างคอมสารคดี สวัสดีครับ